ทางนุ่นก็ถ่ายรูป FC นะตอนนี้เวลาแค่10 นาทีนะครับ เปิดกล้องหน้ารอเลยนะครับตัวเล็กเลยลูก
พี่กับน้องเขาก็อยากถ่าย
ขึ้นไปลูก ใครจะถ่ายเปิดกล้องหน้ารอเลยนะครับมีเวลาแค่อีกเลย5 นาทีนะครับเวลาน้อยนะ เพราะเวทีเครื่องปั่นไฟเขาจะดับไฟนะครับมันจะมีเวลาจำกัดนิดนึงนะฮะ นู่นน่ารักมาก ไป
สวยไหมเขาบอกที่นู่นสวย
<laughs> เพื่อพี่สามคนสีสันกันละฟูมาก เอาเลยครับทุกคนเข้าแถวนะมีเวลาเหลือ5 นาทีนะครับจะหมดเวลาแล้วนะ ไปตามไม่ตามไม่ตาม
อยู่ใกล้
จ้ามา เราไปเชิญครับ
ไก่
มาไกลก็เร็วหน่อย แม่เปิดกล้องหน้าให้เขาถ่าย
คลิปวิดีโอก็ได้ลูก มันเป็นวิดีโออ่ะ ถ่ายมาใหม่ได้ไหม
มาต่อแถวเลยครับมีเวลาเหลืออีก3 นาที <laughs> เดี๋ยวเขาจะต่อแถวเลยครับเปิดกล้องหน้ารอเลยจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวหมดไฟเขาดับไฟมันจะดับหมดเลยนะครับจำกัดเวลาหน่อย มาจากท่านต่อไปเชิญเลยครับ อนุเริ่มมาเลยจ้ะจะหมดเวลาแล้ว
นอนตรงนี้กับโดนคนเมาเหยียบ จะมาให้รางวัลแม่ใหญ่ให้รางวัล
ไปเลยจ้ะ เปิดกล้องหน้าเลยครับให้น้องถ่ายนะครับจะเร็วหน่อย เปิดกล้องหน้ารอเลยนะครับ หมดยังครับ หมดยังหมดยังหมดยัง
ตำแตงกับตำถั่ว
ตัดเก็บการแสดงที่หลังจบการแสดงที่น้องนุ่นถ่ายรูปเมื่อกี้นะจะให้ดูว่าคนเยอะขนาดไหนเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยในศาลาเนี่ยเต็มหมดนะครับ ในศาลานี่เต็มหมดทุกคนเห็นข้างบนนู้นนะชั้น2อ่ะ นี่ครับเขาเก้าอี้มานั่งกัน คือมันเต็มหมดเลยนะข้างบนเนี่ยเก้าอี้ข้างบนอ่ะ เต็มหมดเลยนะครับด้านข้างด้านหลัง ซ้ายขวานี่คือมันเต็มหมดจริงคือคนเยอะจริงๆวันนี้เยอะที่สุด ตอนดีว่าเน็ตยังรอดนะครับตอนแรกหายไปพักหนึ่งแล้วกลับมาคืนโอ้ใจหายแวบนะครับเดี๋ยวรอส่งน้องกันนะครับ คนแบกรักเป็นไงวันนี้ <laughs> เกี่ยวกับน้องไม้เป็นไงบ้าง ตื่นเต้นไหมเป็นนางเอกบอกว่าเขาเรียกได้เกี่ยว ครั้งแรกบอกได้เกี่ยวจริงจังเนี่ย แล้ววันนี้คนเยอะด้วย
คนเยอะด้วยตื่นเต้นด้วย
โอ้โหล้นไปข้างหลังนะล้นกระจายเลย เนี่ยเดี๋ยววันหลังต้องมาแบกรักกับพี่โยแล้วเพลงนี้เพลงถนัด
หนูกับพี่ไมค์ตัวเท่ากัน
พี่เดี๋ยวก่อนนะเมาส์ทุกคนพี่ไมค์มีพี่ไมค์ตัวใหญ่กว่าใครบ้างดีกว่า
เต้าจิ๋วเต้าจิ๋ว พี่นุ่นบอกเต้าจิ๋ว
เต้าจิ๋วนี่แล้วแต่ในน้องบีมก็ตัวเท่าพี่นุ่นแหละนะ อันนี้คือชุดที่ขาวเดี๋ยวพี่โยส่งชุดให้ไอ้
ตอนลาลงหนูใส่ชุดพี่นุ่น
เนาะที่สีม่วงตะกี้ใช่ไหมสวยมากพี่โยถ่ายที่พี่โยถ่ายรูปให้นะ
ใช่
ส่งรูปให้คู่กัดน้องยูโร แต่วันไหนถ้าไม่ได้มีคนมาช่วยงานเงี้ยต้องเกี่ยวกับยูโรสักรอบหนึ่งรุ่นใกล้ๆกันเนาะ นี่พี่ยูโรเสียงดีทั้งคู่แต่ว่า เนื้อก็ต้องอันนี้หน่อย คนแบกรัก ร้องบ่อยๆ แต่เวลาพี่โยชวนร้องคนแบกรัก
ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากพี่เกียวแล้วก็คนเยอะด้วย
ได้ <laughs>
คนเยอะมาก
เป็นวันไหนไม่ได้เป็นวันคนเยอะสุดๆเราเนี่ย วันแจ้งเกิด
แล้วถ้าแบบเป็นคนที่แบบสนิทเป็นคนรู้จักก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่าอันนี้เป็นพี่ไม้หนูไม่ค่อยสนิทกับพี่เขาใช่แล้วก็ไม่ค่อยได้เจอพี่เขาไม่ใช่ไม่ค่อยได้เจอไม่ได้เจอเลย
ไม่คุ้น มันจะไม่เจอกันหรอกส่วนใหญ่จะไม่เจอนอกจากคนวันนี้มันงานมาชนกันเยอะ
ใช่
อยู่คนละฝั่งแต่อย่างพี่เจมส์ก็จะมามั่งเนาะอย่างพี่ไมค์จะไม่ค่อยได้มาคณะพ่อเท่าไหร่ สักท่อนคนแบกรักมา
แบกรักมาหนัก มาหนักพอเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร ถ้าหากเธอยินดี จะพลีหมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน
เนี่ยดีตอนนั้นอีกตอนนั้นตื่นเต้นนะเสียงสั่น
ใช่
เสียงสั่นแล้วก็เนื้อเนาะหลวงพี่โยขึ้นไปร้องวันนั้นเนื้อบางทีเราร้องทุกวันอะจำได้ว่าขึ้นเจอคนเยอะลืม
ไม่ใช่ว่าลืมตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
คนดูเยอะแบบทุกสายตาจับจ้องมาที่เรา
แต่คนชอบน้องบีมเสียงดี
ขอบคุณค่ะ
เราแค่ฝึกอย่างเดียวเนาะแล้ว
ใช่
ก็เก่งเดี๋ยวก็วันที่22 23 22 23เนาะ จอหอแล้วก็ ปักธงชัยอีก เดี๋ยวมาดูว่าน้องบีมจะได้รับบทอะไรต่อเนื่อง
ใช่
นะครับ รับรองคนนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอนเพราะว่าอยู่
แต่พี่ๆเขาก็น่าจะเริ่มมากันแล้วพี่ๆที่เคย
ใช่
แสดง
เคยประจำเคยมาช่วยอยู่นะ
ใช่
แต่ว่าเราก็จะเป็นนางเอกใหม่ประจำคณะนี้แล้วเพราะว่าเป็นเวทีของเราเอง <laughs> ไม่หนีไปไหนแน่นอน
ถ้าไม่มีใครก็หนูก็ต้องแทน
นี่ เราต้องฝึกกันแหละโอกาสมันจะมาเขาเรียกจังหวะมันจะมาไม่ให้เรารู้ตัวเราต้องพร้อม เรามีพื้นฐานเราเก่งอยู่แล้ว
เราต้องทำการบ้านเยอะๆหนูสัญญาว่าหนูจะพัฒนา อีกเรื่อยๆนะคะ
จ้ะ ทุกคนก็ขอกำลังใจให้น้องบีมด้วยจ้ะ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีจ้า มาเวทีศรรักไม่เจอคนนี้เหมือนมาไม่ถึงนะครับเพื่อนผมก็จะเหมือนไม่ได้มาโคราชอ่ะ นะนี่อ่ะ FC คณะศรรักวิเชียร เจอว่าศรรัก
ครับขอบคุณมากนะครับทุกๆกำลังใจครับวันนี้ก็ดีใจนะคนเยอะอยู่
โอ้ เป็นหมื่นนะพ่อเนี่ยโอ้สุดลูกหูลูกตาจริงวันเนี้ย
จ้ะคนเยอะ วันนี้คนเยอะสุดลูกหูลูกตาเลยวันนี้
โหเยอะจนขนลุกอ่ะ โอ้
คนเขาอยากดูเรานานแล้วเขตนี้เราก็นานหลายปีไม่ได้มา
ขามไม่ค่อยได้มานะวะเนาะขามสะแกแสงไม่ครั้งแรกนะเนี่ย
ใช่ใช่ เพราะเขตขามนี่เขาตามไปดูเราแต่ว่าเราไม่เคยมาเล่นที่นี่ก็
แต่ แต่พูดถึงก็ยังเข้ามาไม่ลึกเท่าไหร่เนาะเรียนนนไทยมา10 โลยังไม่ลึกเท่าไหร่
ใช่ใช่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่
ตอนเย็นผมเห็นคนก็ทยอยมาเก้าอี้ก็ยังคิดว่ายังเหมือนที่อื่นก็คือเยอะประมาณนึงแต่โหในที่สุดก็
อืม
แตกแตนที่สุดที่เคยเจอเลยของโคราชเลยนะวันเนี้ย
<laughs> ใช่ใช่
สุดยอดมาก
วันนี้คนเยอะ
นะครับ
เยอะมากก็ ดีใจกับทางวัดด้วยดีใจกับทางกรรมการเขาจัดงานแล้วคนเยอะอะไรเงี้ยนะ
อันนี้ก็เพราะกระแสของน้องนุ่นด้วยนะของพ่อด้วยของทีมงานทุกคนด้วยนะ
ครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับที่ติดตามเนาะฝากด้วยฝากติดตามด้วยนะครับ
แล้วก็อีก งานต่อไปพ่ออีก2งาน
22 22 นี่
ใกล้ๆนี้
วัดหนองออก
จอหอ
จ้ะ อยู่จอหอเนี่ยอยู่ติดบายพาสเลยอยู่ติดถนนบายพาสเลย
ใกล้ๆ ใกล้ๆนี่แหละ
ถ่ายคนหล่อถ่ายคนหล่อพ่อไปแล้ว
ใครก็เรา
โชคดี
ครับ
ไม่เจอพ่อหมดมาไม่ถึงแล้วก็อีกงานหนึ่งก็ที่
ครับ
วัด
บ้านสมุนไพร
เขาจัดที่วัดหรือที่บ้านพ่อ
น่าจะเป็นที่บ้านมากกว่าเพราะงานบ้านสมุนไพรแต่ว่าเขาลงไว้ที่วัด
อ๋อตอนแรกเห็นเนี่ยว่า ที่วัด เหมือนระยะที่วัดเดี๋ยวค่อยรอสรุปอีกทีนะพ่อเนาะ
จ้ะก็อยู่ติดกันนั่นแหละวัดกับบ้านเขา
ถ้าฝนไม่ตกก็ที่บ้านได้
ใช่ใช่
ที่บ้านที่กว้างแต่ว่าถ้าฝนตกก็ย้ายที่หน่อย
จะฝากไว้ด้วยนะเป็นกำลังใจด้วย
แล้วก็งานสุดท้ายของเดือนก็ จะเป็นที่ไหน
วันที่ 26
26ที่ลพบุรีปะ
26ที่
ลพบุรีอีกแล้ว
ลพบุรีจ้ะโคกเจริญ
ลพบุรีเพชรวิเชียรทุกคน
อ่า
ไปบ่อยมากลพบุรี
<laughs> ลพบุรีขอบคุณมากทุกๆกำลังใจนะฝากพี่น้องชาวลพบุรีด้วยเนาะวันที่26
ครับ ถึงงานสุดท้ายนะครับ แล้วก็งานเดือนหน้านะงานเราจะมี EP 4นะพ่อเนาะลากชื่อว่าให้พ่อบอกดีกว่า
จ้ะ ลากไทย
ลากไทย
จ้ะ
จัดที่ไหนครับ
วันที่โรงละครจ้ะที่เดิมโรงละครจ้ะวันที่9คอนเสิร์ตน้องนุ่นคอนเสิร์ตน้องนุ่น
ที่เดิม ที่เดิม ใช่วันที่9 ด้วย จะมีรับเชิญพระเอกศรรักไปร้องสักเพลงไหมเนาะจะเลยลุ้นกันเนาะ
คอนเสิร์ตน้องนุ่น ก็ ต้องไปดูก่อน
<laughs>
เขาจะเชิญเราไป
เนี่ย
อาจจะได้ไปอยู่
ไม่รู้เจ้าภาพเขาจะเชิญเราไปหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ และเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของน้องนุ่นวันที่9จ้ะวันที่ 18 ก็ของเรา EP
โอเค ก็จะเป็น ลาลิเก EPC
4ลากไทย
ลากไทยที่โรงละครแห่งชาติ
นะ โรงละครแห่งชาติ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่เดิม
ที่เดิมจ้ะ
ตรงนี้ก็ไปซื้อกลุ่มปิดกันได้ด้วยนะพ่อเนาะ
กลุ่มปิดก็ซื้อได้หน้างานก็ยังซื้อได้อยู่ตอนนี้
รีบเลยนะครับตอนนี้ต้องรีบแล้ว
จ้ะ ครับฝากไว้ด้วยครับทุกๆกำลังใจด้วัยนะครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับทุกๆกำลังใจครับ
คร บ ครับสวัสดีครับพ่อนี้สุด นี่คู่แฝดมาลา เดี๋ยวลาคู่แฝด
บอกให้เอา
นะ
หลานชายมาเล่น เดี๋ยวเราโอกาสก่อนพ่อ
นี่
เราเนี่ยไปก่อนเขาก็อยากเล่นแหละเขาอยากเล่นแหละ ครับ
โทษครับ ระวังลื่นเนอะ กลับแล้ว นี่3 ชั่วโมงก็ถึงปาจีน ประมาณ3 ชั่วโมงครับในแมป เจอกันครับ ครับผม ดาวสวยๆเอาถอยระวังเด้อเดี๋ยวพี่จะไปถอยรถดูรถให้น้องก่อน ต้องให้พ่อไปก่อนนะรถถึงจะถอยได้ บ๊ายบาย ลงไม่ได้พี่ตรงต้องถอยลงทางนู้น สูง เดี๋ยว พ่อไปแล้ว ต้องลงทางนู้นพี่ตรงสูง นู่นก็มานะ ส่งมา
เอาไหม ปั๊มแรกครับเลยนะ
<laughs> นู่นนะ ไปดิเดี๋ยวพี่พักพี่ไปตอนบ่าย วันคืนทางเส้นนั้นไม่ดีขับคนเดียวแม่งเสี่ยวมากเลย เราพี่กลับบ้านพี่แปดริ้วพี่กลับไปเส้นเขาปักประจำ บางทีก็อันตรายอะรถพี่มันไม่เหมือนคนอื่น มาถอยมายาวมา ตรงอย่างเดียวจ้ะ ตรงอย่างเดียว ตรงมาก่อนตรงมาก่อนเดี๋ยวเพิ่งหักเด้อเดี๋ยวเนินดินเด้อ โอเค ไปออกเดินหน้าซ้ายได้เลย อ๋อเอียด โอ้ลมยางแบนวะ ยางบางจังวะ ไปแล้วน้องไปแล้วไปจ้าไป รอให้รอรถเติ้ล รอรถ ไป ขวาไป ไปเลยค่อยๆหย่อนเด้อตรงนั้นน่ะหญ้ามันเป็นชั้นอยู่ นี่เลย โอเค ตรงนี้ต้องค่อยๆหย่อนเพราะว่าหญ้ามันเป็นคลื่นอยู่ตรงเนี้ยค่อยๆหย่อนเด้อ หญ้ามันเป็นคลื่น ไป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 
พี่โอส่งรูปให้ดูด้วยนะ
จ้า <laughs> เมื่อเช้าตอนทักมาจะถึงโคราชพอดี โอเค ไปค่อยๆหยอดเด้อ ไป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  โอเค ตรงนี้มันเป็นคลื่นมันเป็นคลื่น ค่อยๆหยอดเด้อ มาเลยมาเลยค่อยๆหยอดเด้อ มันเป็นชั้นๆ เบาๆเบาๆเบาๆไปไป ไป เลย โอเค ประตูซ้ายประตูซ้าย ซ้ายซ้าย โอเคครับผมพี่ตรงไปนู่นไปนู่นมาละ โอเค นะครับน้องก็เดี๋ยวไปสลับกันขับอีกทีหนึ่งนะ ขับไปก่อนเล่นๆไปก่อนแล้วไปถึงปั๊มพักก็เดี๋ยวพี่นุ๊กก็จะมาสลับช่วยขับช่วยนะครับ ตรงนี้มันก็ออกไปถนนใหญ่ก่อนเขตโคราชถนนขับสบาย ครับเสร็จแล้วไปสลับกันครับ ไป
ดูมันใช่รถมันติดอ่ะ น้องไอ้ติกอ่ะ อยู่ไหนยังอยู่บนเนินอยู่เลยเอาลงไม่ได้ บอกให้มันเฉียงลงมันก็งงทำหน้างงอยู่
เอาละ ลุงป้อมค่อยๆหยอดเด้อ ตอนนั้นมันเป็นชั้นอยู่ ไปซ้ายหน่อยไปซ้ายซ้ายลุงป้อม ขวาขอบโบสถ์ ไป เอาไปดูน้องๆข้างในก่อนโอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับ ส่งน้องกลับบ้านหมดแล้วเดี๋ยวไปดูทีมงานก่อนว่ายังไงกันออกกันได้เปล่า ไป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  ขับดีเด้อหนู โอเค
รถคันเดียวทั้งครอบครัวโอ้ย
ใคร <laughs> ไอตองเหรอ เฮ้ยมาคนแรกไปกลับคนสุดท้ายวะ
เมื่อกี้เสียงขูดมันดังมากเลยเหรอ
เฮ้ยหรอกสเกิร์ตเราไม่เหลืออะไรแล้ว
อุ้ยเป็นไรบ้างปะเนี่ย
โอ้โหมันไม่มีอะไรจะเป็นกว่านี้แล้วตอง
เดี๋ยวเมื่อกี้เป็นอะไรปะ ลองดูให้หน่อยเอ้ยพี่
ไม่เป็นหรอก ไม่มีอะไรเป็นไรอ่ะ ข้างหน้ามันขูดเฉยๆมั้งไม่มีหรอก ไม่มีหรอกตองไม่มีอะไรจะเสียหายไปกว่านี้แล้ว มันยับขนาดนี้แล้ว ขับดีๆแล้วกันก็ขึ้นเขาด้วย บายจ้ะไปหาที่นอนดีกว่า โอเค